สำหรับอุปกรณ์การทดลองนะคะ อุปกรณ์การทดลองในเรื่องวงจรบริดจ์ของวีตสโตนเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะ อันที่ 1 ก็คือมิเตอร์บริดจ์ของวีตสโตนก็จะประกอบไปด้วยเส้นลวดยาว 1 เมตรนะคะ มีสเกลทั้งด้านนอกและด้านในเพื่อสำหรับอ่านค่า L1 และ L2 นะคะ แล้วก็จะวางอยู่บนรางนะคะ ซึ่งมี ปุ่มต่างๆเพื่อที่จะ ต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆนะคะ อันที่2ก็คือตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า อันนี้ก็คือตัวต้านทานเป็นลักษณะเป็นแถบสีแบบนี้ ซึ่งเราสามารถอ่านค่าได้ แต่เนื่องจากว่า เราต้องการหาค่าของมัน เพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นนะเราจะเอาเทปดำปิดไว้นะคะ เพื่อ ไม่ให้สามารถอ่านค่าได้นั่นเอง ในการทดลองนี้เราจะทำการทดลอง 2 เงื่อนไข เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า 2 ตัว เมื่อนักศึกษาทำการทดลองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค่า ความต้านทาน ซึ่งเป็นค่าจากการทดลอง เมื่อเราทำการทดลองเสร็จนะ ในใบงาน จะให้เราทำการเปรียบเทียบหรือหาค่าเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดของค่าที่ได้จากการทดลองอันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจำเป็นต้องมีค่ามาตรฐานหรือค่าจริง เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบ ซึ่ง ค่า R มาตรฐานหรือค่าจริงกำหนดให้ใช้ค่าที่อ่านได้จากโอห์มมิเตอร์ อุปกรณ์ถัดไปนะคะเป็นแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง 1-1.5 โวลต์ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ทำหน้าที่จ่ายแรงดันให้กับตัวต้านทานภายในวงจร นะคะ อุปกรณ์ถัดไปเรียกว่ากัลวานอมิเตอร์ นะคะทำหน้าที่ตรวจวัดกระแสไฟฟ้านะคะเพื่อบ่งบอกสภาพของวงจร กรณีที่เป็นบริดจ์สมดุลนะคะ เข็มของกัลวานอมิเตอร์ก็จะชี้ที่ศูนย์ นะคะแต่ถ้าบริดจ์มันไม่สมดุลนะคะ เข็มของกัลวานอมิเตอร์ก็จะเบี่ยงเบนนั่นเอง อุปกรณ์ถัดไปนะคะคือหีบความต้านทาน คือตัวต้านทานชนิดหนึ่งที่สามารถปรับค่าได้ นะคะ ถ้าย้อนไปดูสมการที่ 5 ในสไลด์ค่า R1 คือค่าที่อ่านได้จากหีบความต้านทาน นะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็เช่นสายไฟ AB ในที่นี้เราก็กำหนดให้จุดที่อยู่ระหว่างเส้นลวดก็คือจุด A และจุด B และกำหนดให้เส้นนี้นะคะตลอดทั้งเส้นเป็นจุด D เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่าจะถูกต่อเข้ากับมิเตอร์บริดจ์ที่ตำแหน่ง A และ D ในขณะที่แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง จะถูกเชื่อมต่อเข้ากับมิเตอร์บริดจ์ ระหว่างจุด A และจุด B ตัวต้านทานปรับค่าได้ ถูกต่อเข้ากับมิเตอร์บริดจ์ ระหว่างจุด B และ จุด D ในส่วนของกัลวาโนมิเตอร์ ได้มีการเชื่อมต่อสายข้างหนึ่งที่ตำแหน่ง D ส่วนสาย อีกข้างหนึ่ง ให้ปล่อยทิ้งไว้และกำหนดให้เป็น ตัว C ซึ่งในการทดลองเราจะเลื่อนตัว C ไปมาบนเส้นลวด AB เพื่อหาตำแหน่งที่บริดจ์สมดุล ในการทดลองนี้เราจะหาค่าความต้านทาน ของตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า 2 ตัว เพราะฉะนั้น ใน ตารางบันทึกผลเราจะเติมลงแค่ 2 ช่องนี้เท่านั้น สำหรับในตารางคอลัมน์ที่ 2 ให้บันทึกค่าความต้านทานจากหีบความต้านทาน ในที่นี้ก็คือค่า R ซึ่งก็คือค่าเดียวกันกับค่า R1 ในสมการที่ 3 ของสไลด์ก่อนหน้านี้นั่นเอง ในการทดลองจะให้นักศึกษาปรับค่าความต้านทาน 3 ค่า ก็คือ 1 กิโลโอห์ม 2 กิโลโอห์ม และ 3 กิโลโอห์มตามลำดับ เวลาบันทึกให้บันทึกให้ถูกต้องในหน่วยโอห์ม กรณีตัวต้านทานตัวที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็น 1 กิโลโอห์ม 2 กิโลโอห์ม แล้วก็ 3 กิโลโอห์ม ในคอลัมน์ที่ 3 ให้นักศึกษาบันทึกค่า L1 ลงไป โดยในการทดลองเราจะไล่ตัว C ไปบนเส้นลวด AB เพื่อหาตำแหน่งที่บริดจ์สมดุล หรือตำแหน่งที่ เข็มของกัลวาโนมิเตอร์ชี้ที่ศูนย์ โดยเวลาที่เราไล่ตัว C เราจะไล่จากทางด้านซ้ายคือจุด A ไปยังด้านขวาคือจุด B ดังนั้นเวลาอ่านค่า L1 ให้อ่านจากสเกลนอก ส่วนค่าในคอลัมน์ที่ 4 ให้บันทึกค่า L2 โดยค่า L2 นี้ อาจจะอ่านได้จากสเกลด้านใน หรือกรณีที่ไม่ถนัดสามารถเอาความยาวของเส้นลวด 1 เมตร ลบด้วยค่า L1 ก็ได้ ในคอลัมน์ที่ 5 ให้นำค่า L1 กับ L2 ที่ได้ มาคำนวณหาค่าความต้านทานที่ไม่ทราบค่า ผ่านสมการ R คูณ L1 หารด้วย L2 เมื่อ R ก็คือค่าในคอลัมน์ที่ 2 หรือค่าความต้านทานที่อ่านได้จากหีบความต้านทานเอง ก็จะได้ค่า Rx ตัวที่ 1 ออกมา ส่วนคอลัมน์ถัดไปให้หาค่า Rx เฉลี่ย ซึ่งเราจะสามารถหาค่านี้ได้ เราจะต้องทำการทดลองซ้ำอีก 2 ครั้ง โดยเปลี่ยนค่าความต้านทานของหีบความต้านทานจากเดิม 1 กิโลโอห์มไปเป็น 2 กิโลโอห์ม และก็ 3 กิโลโอห์มตามลำดับ โดยในแต่ละกรณีเราจะได้ตำแหน่งใหม่ของ L1 และ L2 เพื่อคำนวณหาค่า Rx เมื่อได้ค่า Rx ทั้ง 3 ค่า เราจึงสามารถหาค่าเฉลี่ย แล้ว บันทึกลงไปในช่องนี้ได้ ส่วนในคอลัมน์ที่ 7 จะเป็นการบันทึกค่าความต้านทานที่ไม่ทราบค่าที่อ่านได้จาก แถบสีหรือจากมิเตอร์ก็ได้ ในการทดลองนี้ ให้ใช้ค่าจากมิเตอร์ ซึ่งเราจะใช้ค่านี้เป็นค่าจริง เอาไว้เปรียบเทียบกับค่าที่ได้จากการทดลอง เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า Rx จากมิเตอร์ใน เมื่อทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้ว ส่วนคอลัมน์สุดท้ายเป็นการคำนวณหาค่าเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด ระหว่างค่าความต้านทานที่ได้จากการทดลองกับ ค่าความต้านทานที่อ่านได้จากมิเตอร์ โดยการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน สามารถหาได้จาก ค่าสมบูรณ์ของค่าจริง ลบค่าจากการทดลอง หารด้วยค่าจริง แล้วก็คูณด้วย 100 นะคะ สำหรับตัวต้านทานตัวที่ 2 ให้ทำซ้ำ ในขั้นตอนเดียวกัน ก่อนที่จะเริ่มทำการทดลอง เรามาดู หีบความต้านทาน หรือตัวต้านทานปรับค่าได้ เราจะเห็นว่าหีบความต้านทานมีช่วงของการวัด หลายช่วง ตั้งแต่ช่วงคูณ 0.1 โอห์ม คูณ 1 โอห์ม คูณ 10 โอห์ม คูณ 100 โอห์ม แล้วก็คูณ 1,000 โอห์ม หรือคูณกิโลโอห์มนั่นเอง ซึ่งในการทดลองนี้ เราจะ ใช้ค่าที่อยู่ในช่วงของกิโลโอห์ม ดังนั้นเราจะปรับเฉพาะปุ่มนี้เท่านั้น สำหรับย่านอื่นๆให้ปรับเป็น คูณด้วย 0 ทุกตัว เริ่มทำการทดลอง ให้นักศึกษาเตรียมใบรายงานให้พร้อม และ ให้อ่านค่า L1 และ L2 แล้วบันทึกลงไปในใบบันทึกผลการทดลองให้ถูกต้อง ปรับค่าความต้านทานของหีบความต้านทาน ให้มีค่าเท่ากับ 1 กิโลโอห์ม จากนั้นเลื่อนตัวกดไปบนเส้นลวด AB จนกระทั่งเข็มของกาลวานอมิเตอร์ไม่กระดิก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บริดจ์สมดุลนั่นเอง เมื่อเข็มกาลวานอมิเตอร์ชี้ที่ศูนย์หรือตำแหน่งที่ปิดสมดุล อ่านค่า โดยสเกลด้านนอก คือค่า L1 ในที่นี้คือ 77 เซนติเมตร และสเกลด้านในคือ 23 ในที่นี้ก็คือค่า L2 นั่นเอง มีข้อควรระวังก็คือ อย่ากดตัว C ค้างไว้ตลอดเวลา เพราะว่าถ้ากระแสไฟฟ้ามากเกินไป จะทำให้กาลวานอมิเตอร์เสียหายได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข็มของกาลวานอมิเตอร์ กระดิกเกินสเกลนะคะ ให้ยกตัวกด C ขึ้นทันที ต่อไป เราจะทำการวัด ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 สำหรับตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่าตัวที่ 1 ต่อไปนี้ให้นักศึกษาอ่านค่าเองและบันทึกผลที่ได้จากการอ่านค่าลงไป ในใบบันทึกผลการทดลอง ทำการทดลองซ้ำครั้งที่ 2 โดยเปลี่ยนค่าความต้านทานที่หีบความต้านทานเป็น 2 กิโลโอห์ม เสร็จแล้วไล่ตัวกด C ไปบนเส้นลวด AB เพื่อหาตำแหน่งใหม่ของ L1 และ L2 แล้วบันทึกไว้ โดยในระหว่างที่ไล่ ให้สังเกตที่เข็มของกัลวาโนมิเตอร์ หาตำแหน่งที่เข็มกัลวาโนมิเตอร์ ชี้ที่ 0 และเมื่อเข็มของกัลวาโนมิเตอร์ไม่กระดิกแล้ว ให้อ่านค่า L1 และ L2 นักศึกษาสามารถอ่านค่าได้เลยและบันทึกผลลงไปในตาราง ทำการทดลองซ้ำครั้งที่ 3 โดยเปลี่ยนค่าความต้านทานที่หีบความต้านทานเป็น 3 กิโลโอห์ม ไล่ตัวกด C ไปบนเส้นลวดเพื่อหาตำแหน่งใหม่ของ L1 และ L2 โดยในระหว่างที่ไล่หาตำแหน่ง ให้สังเกตที่กัลวาโนมิเตอร์ หาตำแหน่งที่เข็มของกัลวาโนมิเตอร์ชี้ที่ 0 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บริดจ์สมดุล อ่านค่า L1 และ L2 และบันทึกผลได้เลย การอ่านค่าความต้านทานจากมัลติมิเตอร์ ให้ปรับปุ่มวัดไปที่โหมดการวัดความต้านทาน และเชื่อมต่อสายทั้งสองของมัลติมิเตอร์เข้ากับตัวต้านทาน หลังจากบันทึกค่า L1 และ L2 ของตัวต้านทานครบทุกค่าแล้ว พร้อมทั้งวัดค่าความต้านทานจากมิเตอร์เรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษาคำนวณค่าความต้านทานที่ไม่ทราบค่าทั้งสองตัว พร้อมทั้งหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน จากนั้นให้เขียนวิเคราะห์ผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง รวมถึงตอบคำถามท้ายการทดลอง เพื่อจัดส่ง